ป้ายปิดจบครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับเอ๊ะมันคือไปตั้งผุนนอบาทนี่ อ่า โอ้ยเดินทางครับอ่าปลายทางอุตรดิตถ์ครับหัวไปเรียบร้อยเด้อเสียเด้อ รอรับหน้าบ้านครับ อ่ะ ร้อยยี่สิบเพียบ <laughs> โอ้ยมามามาเดินมาร้อยยี่สิบหน่อย อ่ะ ร้อยยี่สิบสวยๆเลย อันนี้ก็ร้อยยี่ อ่า อันนั้นก็ร้อยยี่ เออ ช่วงนี้สิมานร้อยยี่เป็นลักครับ มามามาดูร้อยยี่เข้าใหม่คันนี้นี่ ของแท้เลย <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ร้อยยี่ครับ อ้าวอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขนะครับเด้อ อ่าฝากป๋านะครับทาง อุตรดิตถ์เด้อรอรับหน้าบ้านครับสวัสดีครับ โอ้ย เอา ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปครับกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อบ่ายสองแล้วครับนี่ครับนี่